โอ้โหไว้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ เอาอีกแล้วนะคะ เราสองคนนะคะ ปุ๊บปั๊บทัวร์ แล้ววันนี้นะคะ เราปุ๊บปั๊บทัวร์มาที่สิงคโปร์ รอบที่แล้วไปที่ไต้หวันเป็นไงคะ กินกันจุใจแล้วโห หลายคนนี่แบบ inbox มานะคะ message มานะคะ ว่าตามรีวิวสอดอไปแล้วคือแบบไปกินกันแบบเราส่งรูปมาโอ้ยเราปลื้มใจอ่ะ คือมีคนดูคลิปเราแล้วมีคนตามเราไปอย่างเงี้ย เอาว่าต่อไปนี้เราสัญญาว่าเราจะพาทุกคนแดกให้ยับ แล้วก็ไปหาอะไรกินที่มันแบบ inside inside insider อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะแล้วเราสองคนก็คือจองตั๋วเมื่อวาน แล้วก็บินวันนี้ เดี๋ยวไปถึงปุ๊บได้ต้องมาไหว้พระที่ Bugis Temple อ่ะที่มันเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมอ่ะได้เคยไหว้เมื่อสองปีที่แล้วได้ขอเว้ยแล้วแม่งได้จริงๆแล้วแม่งได้จริงๆแล้วได้ก็เลยรวยถึงทุกวันนี้แหละ
นี่
เฮ้ยห้องดีอ่ะบีนึกว่าจะเป็นห้องเดียวเว้ยตอนแรกอ่ะเป็นห้องแบบเออกว้างเนี่ย
เป็นไง นี่เป็นห้องสองชั้น
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
มีโต๊ะ นี่ห้องน้ำนี่เดินเข้ามาก็เป็นห้องน้ำ พาไปดูข้างบนนี้
ห้องนอนก็อยู่นี้
อ่า
เป็นห้องแบบชั้นลอยเออก็เป็นอย่างนี้ก็โอเค
ดีไหม
เออ เออนอนสบายดีแล้วแบบชอบแบบห้องที่แบบเพดานสูงๆไม่เตี้ยไม่อึดอัด
อืม อันนี้แบบดูแบบไม่อึดอัด
เออ
ปกติห้องที่สิงคโปร์มันจะแคบมันจะเล็ก
นี่ โอเค
ไปะเร็ว
ไปเดี๋ยวไปวัดก่อน
ออกไปข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยวเราไปไหว้พระก่อน
เนี่ยจากโรงแรมอ่ะเดินไปอยู่แค่ประมาณแบบสามนาทีห้านาทีก็เดินถึงแล้ว
ใช่ข้างหน้าโรงแรมเราเป็นเป็นห้างบูกิสพอดีเลย
นี่นี่นี่
แหล่งช้อปปิ้ง
อันนี้เป็นห้างบูกิสนะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนตลาดที่จะมีเหมือนแบบว่าเป็นพวกแบบ food court นะ แต่ food court ที่นี่อร่อยมากเลยนะ
ใช่ อร่อยคือจะบอกอย่างนี้ตอนที่เราไปไต้หวันอ่ะเราก็ปุ๊บปั๊บทัวร์เว้ยแต่แบบคลิปออกมาดีมากเพราะอะไรวะเรารู้แล้วว่า Fanpage เราน่ะตะกะตะกะ
ตะกะ ชอบให้เราพาไปกิน
ชอบให้พาไปกินแล้วคือได้เป็นคนที่แบบกินอร่อยไงแล้วคนบอกว่าไม่ไหวแล้วสอคือสอกินแบบไม่ไหวแล้วคือต้องแบบตามไปแล้วคือแบบมี Fanpage แฟน YouTube เราอะตามรีวิว
ทักมาถามใช่ไหม
ใช่ตามรีวิวแล้วส่งรูปมาให้ดูเนี่ยมาตามสอดอแล้วแบบแท็ก direct มา
อ่า
direct ใน ไอจี มาบอกว่ามาตามรีวิวสอดอ
แล้วแล้วทริปนี้ได้จะพาไปกินอะไรปะเนี่ย
โอ้ยบอกเลยทีเด็ดเดี๋ยวเราจะพาไปกินแบบอะไรที่มันแบบแปลกๆแล้วมันจะมีอีกอย่างหนึ่งเว้ยคือ Moon Cake Festival ซึ่งวันนี้เขาเรียกง่ายๆว่าเป็นเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วคือวันนี้เป็นวันที่แบบ perfect day เข้าใจปะคือแบบพระจันทร์เต็มดวงวันสุดท้ายแล้วงานจะดีที่สุดเนี่ยการมาปุ๊บปั๊บทัวร์เราจะตื่นเต้นกับเราไม่รู้ว่ามันจะเจออะไรอะนะเสน่ห์ของการปุ๊บปั๊บทัวร์เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่แบบเราไม่ต้องวางแผนเว้ย
วันสุดท้าย คือวันสุดท้าย
<laughs> แล้วเรามาเจออะไรอย่างเงี้ยเผชิญเอา
Oh, my baby, Got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop. Got your feet.
เดินมาปุ๊บก็จะเจอวัดเลย
วัดก็อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
ใช่ นี่ก็อยู่หน้าวัดที่ใครมาไหว้นะคะ บอกเลยว่าทีเด็ดพวกแกต้องมา ไม่รู้นะใครไหว้แล้วแบบไม่เห็นผลแต่คือได้ไหว้แล้วได้เห็นผลอะวันนี้ก็เป็นเทศกาลของเขานะคะคนก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันก่อนนะคะ ขอพรอย่าลืมขอเลย แม่บอกว่าอย่าไปบนเราต้องขอขอไปเลย แล้วขอแล้วกลับมาได้แล้วก็ต้องมาขอบคุณนะคะ ต้องใช้กี่ดอก ต้องใช้กี่ดอกอะ
มันมีเขียนไว้ไหมอะ
สิบห้าดอกปะคนจีนไหว้ตามเขาแหละไหว้ข้างหน้าสอง
เฮ้ย รับแป๊บหนึ่งเขา search ก่อนดีกว่าเขา search ก่อนเลยดีกว่าวะ
แล้วก็ เจ้าที่สองเอาจริงอยู่ที่ใจ อ่ะสรุปเราไปสังเกตการแล้ว สามดอกว่ะไม่ถึงสิบหกนะอย่ามั่วนะทุกคนสามดอกพอ
ดูดูคนอื่นเอามันไม่มีป้ายเราก็เข้าตาหลิวติ๋วตาตาม
เออ เขาอะไรนะ
เข้าตาหลิวติ๋วตาหลิวตาตาม
เข้าตาหลิวติ้วตาตาม
ติ๋วอะไรล่ะบ้าเปล่า
ฮัลโหลมาเขาห้ามใช้กล้องเสร็จแล้วบีขออะไร
อ่ะ
บีขออะไร
ก็ขอให้แบบครอบครัวมีความสุขอะไรอย่างงี้แค่นิดหน่อยพอไม่ต้องขอเยอะยิ่งขอมากเราก็ยิ่งเสียอะไรไปมาก
ใช่เปล่า
ใช่
ทดเวลาบาดเจ็บนี้หรอไม่นะแต่นี้ของเขาขอให้แบบพ่อเขาหายป่วยให้แบบ
อ่า
สิ่งที่รักษาอยู่มันถูกสักทีฉะนั้นเนี่ยได้ก็เลยมาขอให้เนี่ยองค์แม่เนี่ยช่วยแบบว่าช่วยไปเจรจากับสิ่งเหล่านั้น <laughs> ไม่ใช่พ่องแล้ว
อ่า โอ้โหพี่เล็กเหรอ นี่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ
ให้ได้ด้วยเอ้ย
ขอให้พ่อได้หายป่วยไวๆ
สาธุแต่พ่อแม่เราไม่สบายเราก็เครียดเนาะเราก็ไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นกำลังใจเดียวที่ได้มีอ่ะ
พูดแล้วซึ้งน้ำตาจะไหล
เออก็เป็นลูกคนเดียวอ่ะเอาเป็นว่าหิวแล้วหาอะไรกินดีกว่า
I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights.
ฮัลโหลตอนนี้นะคะเราก็จะพาคนไปกินกินอีกแล้วนะคะ Chilli Crab แดกกับด้ายวันนี้นะเราก็จะเหมือนเดิมมาเป็นดาวยั่วเราจะมายั่ว Chilli Crab กันแบบทีเด็ดคนสิงคโปร์นี่เคนนะคะเรามาหา brother เรา <laughs>
โด น
two years ago
no
เออ
นี่เป็นพี่ชายเราที่ชอบเขินด้วยอ่า
ใช่ ชอบเขิน not shy ล่ะ you fat always อ่ะ you not slim อ่ะ
ร้านที่เราไปกินเนี่ยปกติ Chilli Crab ที่เนี่ยมันจะมีหลายสาขาตรงคลาร์คีก็มี
อ่า ตรงนี้คากถุยตรงนี้คากถุย
ตรงนั้นคลาร์คีตรงนี้คลาร์ถุย
คากถุย
เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าปูที่นี่จะน่ากินขนาดไหน
อร่อย บาย
ไป
นี่เรามาตอนกันตอนเย็นๆจะได้เห็นวิวทะเลพาทุกคนนะคะ Fanpage ที่น่ารักของเรานะคะ
ไปทำอะไร
มาดูไง เออมากลางคืนก็ไม่เห็นนี่มันมืดอุ้ยมีเรือด้วยสวยๆเลย อุ้ยชิลอ่ะเห็นไหมเราต้องมากินช่วงประมาณตอนนี้กี่โมงแล้วอะห้าโมงเย็น
ตอนนี้หกโมงพอดีก็มาดูพระอาทิตย์ตกริมทะเลแล้วก็กินปูอ่า
กินปูร้อนท้อง
<laughs> บีนี่มันยุคไหนแล้วมากินปูร้อนท้องอะไรล่ะ
ทำไม ทำไมล่ะ
กินปูก็อิ่มนี่วะไปเร็วหิวแล้ว
โอ้ เกนี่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  ไม่ยอมออกกล้องไว้ไม่ยอมออกกล้อง เออ ชิวไหม กินข้าวกันดีกว่าเนอะ
I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too
นี่
เป็นเด็กอีกครั้งต้องผูกเอี่ยม
มีอุปกรณ์เหรอ
ใช่ว้าวขาด
เอา ปลูกดีๆดิ
เออ แอมขาดแอมขาด
แอมขาด นี่นี่เอาของเขาก่อนอ่ะ
นี่โอเคโอเคตามนี้หิวหิวรอมารอมานี่มีกินถั่วไปก่อนน้ำจิ้มของจิ้มเขาก็จะเป็นอย่างนี้นี่
หิวยังหิวยัง อ่า
รสชาติก็อร่อยเหมือนน้ำจิ้มไก่ผสมพริกสดๆไงเห็นไหมเห็นความ texture ไหม
ไหนชิมชิมชิมรสชาติเป็นไง
หวานหวาน
ฮะ
หวานหวานเหมือนเขาใส่ขิงด้วย
ใส่ขิงด้วย
ใช่เหมือนเหมือน
ขี้ขิงเหมือนบีวะเนี่ย
ไว้เห็นได้เป็นคนยังไง
ฮะ
ได้เป็นคนสงบเสงี่ยมเจียมตัวมาก
ไม่จริงทุกคนไม่จริงใช่ไหม <laughs> เอ
ต้องกินกับน้ำมะพร้าวนะนี่คือออเดิร์ฟทำไมต้องสั่งหมูเซะนะ
อันนี้น่าจะเป็นซุปปะ
อืมซุป
อืมเป็นกุ้งไง
ใช่
อันนี้ของโปรดเราเลยน่ะ
คืออร่อยมากเนี่ยเหมือนจะโง่ๆนะเหมือนจะโง่ๆนะแต่แบบอร่อยเลยอ่ะกุ้งแช่บ๊วยปะกุ้งแช่บ๊วย
มันเป็นกุ้งต้มชาน้ำมันเหมือนน้ำชาจำได้
ใช่แล้วนี่คือน้ำจิ้ม
นี่น้ำจิ้มมัน
อืม
อันนี้น้ำจิ้มสีดำๆ
บีชิมก่อนไหม
<laughs>
โหแบบเหมือนจะโง่แต่แบบมีมีอะไรอ่ะเข้าใจปะ
มีอะไร
อืมมันจะแบบนัวๆหวานๆอร่อยเดี๋ยวมาไก่หรือหมูไม่รู้อ่ะดูไม่รู้หรอก
อร่อยปะ อ้าวถามเขาดิ
เอออื
อื
ม
อ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ฟิน
อืม
นี่โชคดีนะเนี่ยที่ได้ไปปลูกผมมาแล้วเพราะว่าตอนนี้ได้นั่งหันข้าเข้าให้กับแสงอาทิตย์เลยพระอาทิตย์ตกตรงหน้าได้เลยไม่งั้นจะเห็นพระอาทิตย์แบบ
สองดวง
สองดวงส่องกันไปส่องกันมา
อาบีกิน
นี่หมูสเต๊ะหมูที่นี่แบบว่าเต็มไม้เต็มมือดีอ่ะอืมอร่อยสัตว์
ข้าวผัดนะนี่
ข้าวผัดกุ้ง
เหี้ยโอ้ dolly dolly พยายาม dolly อยู่นะฮะเราก็พยายาม dolly อยู่อืมอืมอีกรอบนึงอีกรอบนึงเออพอแล้วเราต้องกินกับหมั่นโถนะแล้วคือหมั่นโถเขาที่นี่คือแบบต้องงี้ต้องงี้อ่ะ
อ๋อ
นี่
เผ็ดมาก
แค่เออใช่มันคือ chili crab มันก็ต้องเป็นมันก็ต้องเป็น chili ดิมันก็ต้องเผ็ดดิอืเด็ดมากเขาตักเลยนะเขาตักเลยนะ
ไหนโอ้ย
โอ้ยอ่า
นี่เดี๋ยวดูนี่ดีกว่า
อืม
กามปูอันเบิ่ม ว้า
สุดสุดอือหือ อือหือ
ใหญ่มาก นี่ อ่า มันคือแบบพวกแบบกันเชียงปู
คุณเชียงเหรอ คุณเชียงเหรอ
กันเชียง
อ๋อ ชอบกินหมั่นโถมาก
อืม
ต้องกินหมั่นโถตาม มา โหดูดิ ดูดิ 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 อือหือ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
อืม
อืม อืม ถ้าเกิดว่าทุกคนหิวกันนะฮะ เพราะว่าเราก็เป็นดาวยั่วที่บอก อืม ว้าว อุ้ย ว้าว อืม โอ้โห อื้อหือมวบ
อืม อืม ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยอะ
เออ โอ้โห ไว้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อืม
เยิ้มเยิ้ม
หิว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 อะเดหิวอะเดหิวอะเดหิวอะเด ทุกคนคือวันนี้มันเป็นวัน Moon Cake Festival last day คือวันสุดท้ายเว้ย แล้วเรามาแบบไม่รู้พอดีใช่ปะข้างหลังก็จะเนี่ย สวยมากนะจริงๆแล้ว แต่คือกล้องเราอ่ะแม่งเราเอาเลนส์ที่มันถ่ายในที่มืดมาไม่ค่อยจะได้
ไม่ไม่ได้เตรียมด้วย
ไม่ได้เตรียม
ตอนนี้ตอนนี้เปิดแฟลชมือถืออยู่
ใช่
ถ้าสมมติว่าถ้าไม่เปิดแฟลชนะ อย่างนี้เลย มืดเลย
เออไม่เป็นไรข้างหลังข้างหลังจะได้ชัดไงมานี่มามาตรงนี้
นี่
อุ๊ย มันสวยอ่ะ ไม่ใช่แบบวาดนะนึกว่าวาดเป็นงานปากดู เป็นได้นี่ ใช้อันนี้
นี่สวยมาก
น่ารัก ถุงเท้าเด็ก เขาทำอะไรกันเราก็ต้องทำด้วยเว้ย เพราะว่าเรามาเที่ยวแบบไม่มี plan ไงเขาแบบลุมอะไรเราก็ลุมด้วย เขาทำอะไรเราก็ทำด้วย เขาเรียกว่า
แล้วจะทำอะไร
เข้าเมืองตาหลิ่วต้องติ้วตาตาม
ติ้วริวริวริวก็พอ
อ๋อ โอเค ไม่รู้เขาต้องแบบเนี่ยไม่รู้เอา so lucky อะไร เราเชื่อว่าสีแดงเป็นสีแห่งโคตรโชคดี
อ่ะ เดี๋ยวลองดูว่าจะโยนไปแล้วเกาะติดไหม
เราต้องเขียนก่อน เอาอะไรดีวะ
เขียนว่า อ๋อ คือเขาบอกว่าต้องโยนเนี่ย อันเนี้ย ให้ไปเกี่ยวกับต้นไม้ต้นนั้นให้ได้
ถึงจะแบบได้ผลใช่ปะ
อธิษฐานก่อนปะ อุ้ย ที่เมื่อกี้ลองดูอ่ะ คือหลายคนน่ะ โยนไปแล้วไม่ลง
ไม่ลง เอ้ยโยนไปแล้วไม่เกี่ยว
โยนไปแล้วไม่ติดไม่เกี่ยว แต่ที่เมื่อกี้ได้ โยนไปแล้วเกี่ยวเลย นะ
เห็นไหมคนจริงบอกแล้วแม่งมันมันเป็นเรื่องที่แบบใช้วิจารณญาณในการแบบรับฟังแล้วก็แบบอะไรอย่างงี้เว้ย
อันนี้นี่คือบังเอิญบ้างมากๆเลยนะ เดินมาแล้วมาเจอต้นไม้สีทองเนี่ย
ใช่บังเอิญมีคนทักพ่อเรื่องต้นไม้ ว่ามีใครจะเอาพ่อไปเกี่ยวกับต้นไม้แล้วได้ก็บังเอิญมาเจอต้นไม้เชี่ยแบบ
Can I just have one more moon dance with you, my love? Can I just make some more romance with you, my love?
โอ้
ก็นี่แหละเราสองคนไม่อยู่ท้องฟ้าจำลองกันนะคะ
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ Garden by the Bay
สวยไหมสวยไหมของจริงสวยไหมดูดูดู
สวยแล้วคือ แล้วคือนางนางโชว์ด้วยนะเมื่อกี้มีเปิดเพลงแล้วก็มีแบบโชว์
โอ้
lighting อ่ะ
โชว์ไฟโชว์ไฟกับเพลง
เออแล้วแบบ อย่างกับว่าไปอวตารอ่ะ
เออเหมือนอยู่ในแบบโลกอวตารอะดีเยี่ยม good very good
ใช่ผู้ชายพามาแน่ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบกู๊ดลักแค่ไหน
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรอดูว่าคลิปต่อไปอะจริงๆเราจะมีคลิปต่อไปอีกแหละที่เนี่ย
มี
เดี๋ยวรอดูว่าเราจะพาไปแดกกับด้ายที่ไหน แล้วเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และเดี๋ยวรอดูว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกไปแล้ว
ใช่เลย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ
I know I'm a flirt sometimes. I know I get drunk some nights. I know I get way too high. I just wanna live it up with you.
Darling, can I live it up with you?